โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ได้อยู่กับ Free Fire นะครับ แล้วก็อยู่กันใน rank 4v4 นะครับ นี่ก็เป็นคลิปคอนเทนต์นะครับผมที่เราจะทำการอัดให้ครบ 100 คลิปนะครับ ในวันนี้ไม่ได้ไปลงนะครับในส่วนของ rank ใหญ่นะครับ แต่ลงกันในส่วนของ 4v4 นะครับ มาพร้อมกับตัวละครโคโน่นั่นเองฮะ รอบนี้ไม่ได้หยิบเป็น M500 มานะครับ เพราะว่าเราหยิบมาเป็นปืนคู่มา ตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราเห็นแล้วนะครับ แต่เราจะแจ้งเพื่อนไปนะ แต่ไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่า ยิงเปิดจุดให้เพื่อนนะ ไม่รู้เพื่อนมองหรือเปล่า คือตอนที่เล่นนะครับ ก็จะมายืนมุมนี้นะครับ เพื่อสังเกตนะครับให้เพื่อนก่อน เพราะว่าเราจะถึงก่อน แล้วก็มีจุดกำบังที่ดีกว่าด้วยนะ ตรงนี้เพื่อนเข้าปะทะกันแล้วนะครับ เราเป็นมือที่3นะครับผม จืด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 นะฮะ ยิงเข้าไปแป๊ะแป๊ะแป๊ะ ด้านซ้ายมีตัวหนึ่ง แต่เราจะซ้ำตัวนี้ให้ตายก่อนแป๊ะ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 เรียบร้อย ตายหนึ่งฮะ ตรงนี้จิ๊บจิ๊บเข้าโคโน่ สแนป งงเหมือนกันว่าทำไมตรงนี้ไม่โดดนะครับ แต่ก็สแนปยิงตายไปเหมือนกัน ถือว่าดีอยู่ที่เขาไม่คมมากนะครับ ถ้าเขาคมเข้าหัวแล้วเนี่ย อันนี้ตัวอีกตัวหนึ่งวิ่งโดดมาครับ ก็แป๊ะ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 เรียบร้อยตาย เก็บแรกเก็บไป3รอเท่เบสิกดีมากฮะ ในส่วนเกมที่2เนี่ยเรามีตังค์ 2,100 แล้วนะครับ UMP สกานะครับผม ซื้อเกาะสกาเกาะนะครับ คือเกมแรกเขาแพ้เรา เกมที่2เนี่ยนะครับ ก็จะคิดเลยว่าเขาอาจจะต้องซื้อปืนลูดนะครับ ที่อัดตัวแบบตายได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นฟาร์มัสก็ได้นะ ก็เลยซื้อเกาะนะครับ เลยไม่ได้ซื้อแบบหมวกใส่นะ ตรงนี้ลงมาดักตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าแบบมาหลายตัวอะไรเงี้ย กลัวเพื่อนโดนตุยหลังอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่ไหนได้ เขามา3นะครับ ยับเลยนะครับเราเห็นแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดไปก่อนนะครับ เปิดให้ตาย ไม่เข้าหัวสักเม็ด หลังโดนนะครับ ตั้งไอวอลไม่ทันด้วยนะครับ ตุยฟรีเลยตรงนี้นะครับ เพื่อนเราก็เปิดล้มไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า อีก2คนไม่ได้วิ่งเข้ามาเติมนะครับ เรียบร้อย เกมที่2ตัวแตกเลยอ่ะ ตัวแตกคนแรกด้วย เรียบร้อยเพื่อนยิงอัดโคโน่ตัวเอง มันยิงไม่ทะลุโคโน่นะ เพื่อนเปิดตายไปอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ไม่เปิดดิ ยิงตายไปอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละนะ ถ้ายิงม้วนโคโน่ตะกี้น่าจะแบบ อาจจะเก็บได้2ตัวนะ เกมนี้ได้ใช้เป็นฟาร์มัสนะครับ ไม่มีตังค์จนจ้าดนะ ก็เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าการหันซ้ายหันขวาก็เหมือนจะคล่องขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ส่วนการลากหัวเนี่ยเหมือนยังตื่นเต้นอยู่นะครับ เวลาที่เราอยู่กันระยะใกล้ๆเนี่ยนะครับ มือไม่ไปนะครับ กลายเป็นกดยิงโง่ๆไปแทน เยอะอยู่กับเรา4คนเลย คือส่วนตัวเล่นชาร์จไม่เก่งนะครับ ก็เลยแบบจะเล่นเป็นการ เล่นยิงจากระยะกลางไปไกลให้เพื่อนมากกว่า ตรงนี้เพื่อนเข้าไปโดนเปิดฮะ เรียบร้อย เราแจมได้ เปิดโคโน่แล้วชุบเพื่อนนะ ตรงนี้เห็นอยู่ตรง ตีนเหล็กนะครับ ผมมีตัวหนึ่งนะครับ ไม่ตัวหนึ่งก็สองตัวนี้เราโดนเข้าหลังฮะ ตั้งไอวอลไป ตรงนี้เราไม่มีปืนลูดนะครับ ถ้ามีปืนลูดไม่แพ้นะ และเป็นการสแนปซ้ายด้วยเนี่ย กลัวตัวหลังยิงเราด้วยแหละ เพื่อน2ตัวไม่ยิงนะ เขานั่งหันหลังเฉย คนนี้ยิงอยู่แต่ใช้เป็น Desert ป่ะนะครับ คนหัวขาว ไม่งั้นเราไม่ตายหรอกเพื่อน เสียใจนะ ตัวนี้ก็เป็น 2-2 นะ คนนึงเจ็บอยู่แล้วเขาก็ชุบได้ เพื่อนยิงล้มไป นะครับ คนนี้ทำไมเขาไม่ใช้ปืนกลไม่รู้ เขาใช้ Desert เนี่ย มาซ้อมความคมใช่ไหม ตึงเครียดเลย แต่ ทีมเราเหมือนจะดีกว่านะ เพราะว่าวงมันจะบีบมาหาทีมเรานะ เขาต้อง บีบเข้ามานะ เปิดเข้าไป 93 ไม่โดนหัวนะ เพื่อนวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วตัวนี้หัวขาวเขายิงให้ไปตัวละ 90 นะผม เลือดน่าจะได้เปรียบนะฮะ เพื่อนกระโดดมาปาด ไม่ได้กระโดดแล้วปาดไปด้านตรงนี้ แต่เห็นหรือเปล่าฮะ ด้านขวาโดนลูกซองอัดหลังฮะ เรียบร้อยแล้วคนนี้ออกไปยิงนอกวงทำไมก็ไม่รู้ เรียบร้อยตุยฮะ ตรงนี้โดนนำแล้วครับผม อย่าเป็น 1-2 มารอบนี้เราจะ ใช้เป็นซองชาร์จฮะ ชื่อ เอาไปนี่แบบ เจ้มจนเลยนะ ยิงได้แต่ระยะใกล้ระยะไกลยิงไม่ได้นะ เอาเป็น Desert นะ ไปยิงระยะไกลแทนนะ ตามมาด้วยระเบิด ระยะใกล้ก็ใช้ลูกซองชาร์จยิงไปฮะ เดี๋ยวเราจะดักหน้าบันไดนะครับผม ตอนที่เล่นอ่ะ ไม่เห็นตัวซ้ายนะ เห็นแต่ตัวขวานะ เหมือนตัวซ้ายมันใกล้ไปมองไม่เห็นนะฮะ นั่นไง ตัวซ้ายวิ่งมาแล้ว เราไม่เห็นนะ แต่เราเปิดตัวขวาลงไปก่อนนะผม ดีที่ขวานอนนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนขนาบสองข้างนะ เปิดโคโน่แล้วก็วิ่งมานะครับ เล่นเหลี่ยมก่อนนะ เพราะว่าเราก็เจ็บอยู่นะ เลือดเราไม่เต็มแน่ ตัวนี้เราเลือดน่าจะสูสีกันฮะ ตัวนี้ ใช้ซองอัดไปฮะ เพื่อนวิ่งเข้ามาช่วยเติมครับผม เป็นไงฮะ เวลาเล่นดีขึ้นไหมครับ นะใครที่ดูแล้วเนี่ยคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะว่าช่วงที่เล่นคลิปแรกนะครับกับช่วงที่เล่นคลิปนี้เนี่ยนะครับต่างกันไหมความต่างของคลิปนะ ความต่างของการเล่นนะครับ ตรงนี้เหลืออีก1คนนะครับผม เขาอยู่ข้างกล่อง AirDrop นะทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาเปิดแล้วก่อนแล้ววิ่งวนเลยไม่โดนนะตัวนี้ก็จะปาระเบิดอาจไปนะครับแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ถึง เพื่อนเข้าไปเปิดแล้วยิงซ้ำเข้าไปนะไม่โดนนะเพื่อนยิงไปเรียบร้อย ตีเสมอในส่วนของรอบที่2ขึ้นมาได้ฮะ รอบนี้เราได้เกาะมา เกาะเต็มแล้วฮะ เราก็ได้เป็นไอวอล3ระเบิด2นะครับไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าจะตายก่อนหรือเปล่า เวลาเล่นอ่ะทุกคนเป็นไหมแบบชอบออกมายิงตรงนี้ก่อนนี่เปิดตัวนี้เอา damage ก่อนนิดหน่อยอะไรเงี้ย ตอดเขาเรียกว่าตอด <laughs> และแต่ยิงไม่โดนเลย <laughs> ยิงไม่โดนเลยนะครับ ตัวที่เป็น MP5 เนี่ยมันก็เลยแบบยิงไกลๆมันเข้าเบานะ5นะครับเข้า5เข้า9อะไรเงี้ย ตรงนี้เห็นตัวหนึ่งแล้วฮะ นึกว่าจะวิ่งมาแล้วก็สับปืนรอเลยครับแต่ว่าไม่ได้วิ่งมานะเขาเหมือนจะรู้นะ <laughs> นึกว่าเปลี่ยนเป็น UMP แล้วกลายเป็นว่าเอาปืนซองชาร์จไปยิงระยะไกลนะ เคาะไปก็เข้า4เข้า5นะ MP5 นะครับผม ตรงนี้เพื่อนเก็บไปก่อนนะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านซ้ายไม่มีนะชอบยืนแยกกับเพื่อนนะส่วนตัวนะเพราะว่าเราจะได้มองให้เพื่อนได้ด้วยนะว่าจะมีใครเข้าหลังไหมนะ ถ้ามีเราก็จะค้ำให้ถ้าไม่มีเราก็ตุ๋ยเขาไว้ ตรงนี้พยายามหาทางขึ้นไปบนหลังคาแล้วมันมีหลังคาให้ขึ้นป่าวว่าบ้านหลังนี้จริงๆมันมี ล้อรถนะครับอยู่ด้านซ้ายข้างนอกบ้านนะครับ ตรงนี้เหลือ2ตัวนะครับแต่อีกตัวหนึ่งล้มอยู่นะครับ นะเนื่องจากการยิงกับเพื่อนนะครับตรงนี้เราน่าจะเข้าไปชาร์จได้แล้วนะตอนที่เล่นอยู่นะครับก็ยืนรออยู่ ว่า จะยังไงนะ รอเพื่อนเปิดประเด็นอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปเติมเพื่อนนะเพราะว่าเขาน่าจะพะวงกับเพื่อนจนไม่ได้ดูเรานะ มีคนหนักก็ ล่วงฮะล่วงครับล่วงครับเรียบร้อย ปานตุ๋ยฮะปานตุ๋ยหลัง รูปแบบที่1เป็น 3-2 แล้วนะครับวินนี้ก็เป็นวินถ้าชนะจะเป็นวินที่4นะ กอซ่านะครับ ปืน แบบ ปืนแรงนะจริงๆกอซ่าเปิดหัวนี่ 2-3 เม็ดแตกนะเปิดหัวยิงตัว2เม็ดนี่แตกเลยนะ แรงอยู่นะแต่ยิงค่อนข้างช้ามันไม่มีอัตราลั่นเนาะปืนไม่มีสกรีนนะครับถ้ามีอัตราลั่นน่าจะดีขึ้นนะ ตรงนี้เนี่ยเวลาเล่นนะครับหลายๆเกมในส่วนมากชอบเห็นคนวิ่งขึ้นไปบนเขานะไม่รู้วิ่งไปทำไมกัน วิ่งไปยิงระยะไกลนะแต่ตรงนี้เราใช้กอซ่าเปิดนะเจ็บแล้วเพื่อนก็เติม นะครับล้มไป เห็นไหมตรงนี้เนี่ยมีคนวิ่งมาข้างหลังจริงด้วยนะครับ เห็นไหมทุกคน เปิดเข้าไปในเม็ดแรกเปิดเข้าไปเม็ด2ฮะร่วงครับผมมีวิ่งมา2ตัวเลยนะ ดีที่คนนู้นเขาไม่ได้ชักปืนออกมายิงหัวเรานะ เพื่อนเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาปาเนตนะอัดเข้าไป บีบนะฮะหวังว่าจะโดน โดนอยู่นะโดนอยู่นะครับตรงนี้เขาเจ็บแล้วนะครับน่าจะพะวงเพื่อนเราพะวงเราด้วยนะผมเขาได้ยินเสียงเท้าเขาวิ่งปาดออกมาแล้วก็เรียบร้อยโดนลูกซองอัดเข้าไปฮะ แล้วก็เป็นโบรยานะครับผม นะเป็นไงฮะเล่นดีขึ้นไหมนะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม